คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง หรือการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Yarimono นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น part ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ใน part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เอ่อเอาชนะนะครับไอดอลอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงโบสถ์นะครับผม ซึ่งน่าจะมีการต่อสู้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ รอเราอยู่นะ เอ่อ เอาจริงๆดูไปดูมาแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะกลับไปเติมเลือดก่อนนะครับ เมื่อกี้เท่าที่ดูก็คือมีแบบมีคู่ต่อสู้ให้เราแบบเก็บเวลอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับในโบสถ์นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ เรากำลังจะสู้กับน้องมาริสะนะครับ ที่เป็นแม่มดนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเจอแล้วก็เหมือนน้องจะขับนะขี่ไม้กวาดเฉี่ยวเรานะครับอ่านี่นะครับ ก็เป็นเทรนเนอร์ชื่อดังนะครับอ่าเดี๋ยวสลับตำแหน่งเลย เฮ้ย เดี๋ยว level up ลบสี่สามคืออะไร น่าจะ up level ได้มั้งครับอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เป็นไรครับ เหมือนชิคาปูจะมี skill ใหม่อ่ะ skill ใหม่เท่าที่ดูก็ไม่ได้แรงนะครับ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน แล้วเจ้าตัวนี้ล่ะ เออ มี skill ลมด้วย ใส่แล้วกันครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเจ้านี่ล่ะ มี skill ไหมอ่ะ อันนี้แม่น เจ็ดสิบ ไม่เอาดีกว่านะครับ อันนี้แม่น แปดสิบห้า นี่ก็ไม่เอา โอเค งั้น skill ก็เหมือนเดิมครับ มา ก็เลเวล สี่สิบห้า ครับ มีตัวเดียว ลุย ใช้ท่าโกงเลย คุณ คุณผู้จัดการ ฉันขอโทษ ฉันแพ้น่ะ พอมาคิดว่ามาริสาแพ้แล้วช่วยไม่ได้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้บริการขนส่งแม่มดรับคุณเป็นสมาชิก อ๋อ ขอบคุณ อ่า นี่ตุ๊กตาแมวดำของคุณ เราได้รับตุ๊กตาแมวดำนะครับ ทำให้สามารถ อ่า fast travel ได้ ฉันอยากจะ battle กับคุณ คุณดูแข็งแกร่งแต่ว่า ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะแพ้ แข็งแกร่งงั้นเหรอ มาริสา เธอพูดแบบนั้นเหรอ เออ ช่างเถอะ เอาล่ะ พวกเราควรจะ ปี๊บกันน่ะ สามารถปี๊บกันได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันนึกว่า ทั้งหมดเนี่ยมันแค่ค่าสมาชิกเท่านั้น อ๋อใช่ นี่เป็นการชดใช้สำหรับการที่ทำให้คุณบาดเจ็บน่ะ ที่จริงแล้วฉันก็ตั้งใจว่าจะขอ หนึ่งพัน เยนถ้าชนะ สรุปแล้วเงื่อนไขในการต่อสู้เมื่อกี้มันคืออะไรกัน เอาล่ะ ถ้าเกิดสามารถทำได้ก็ถือว่าโชคดี เอาล่ะ เรามาบินกันเถอะ ดูเหมือนเธอจะอินมากเลยนะ มัน มันยอดมากเลย การปี๊บกันเนี่ย มันต่างจากที่คิดไว้อีก บางทีฉันควรจะลองปี๊บกับคุณปู่นะ เดี๋ยวฉันคิดว่าเธอไม่ควรทำแบบนั้นนะ ล้อเล่นน่ะ อย่างนี้นี่เอง เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ จะมาสวดภาวนาหรือว่ามา battle ล่ะ สามารถ battle ในโบสถ์ได้นะ ถือเป็นการบูชาเทพสีขาวเนี่ย การบูชา การ battle ในโบสถ์ถือเป็นการบูชาเทพสีขาว โอเค เลเวล ยี่สิบสอง งั้นน่าจะสู้ได้ครับ เราเลเวล สี่สิบ เลยนะ ไปครับ อืม ใช้ท่าทุบแล้วกัน โอ้ทีเดียวเลย อันนี้แพ้น้ำเหรอ ใช้สายฟ้า ใช้สายฟ้าแล้วกัน โอเคทีเดียว เป็นการ battle ที่ดีมาก ทีนี้ได้เวลาจ่ายแล้ว เอ๊ะ ขอ ขอโทษด้วย เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไร ต้องจ่ายด้วยการปี๊บสินะ การปี๊บในโบสถ์น่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ฉันก็เลยไม่แน่ใจ เอาล่ะ ยังไงซะก็ถือเป็นการชดใช้ล่ะนะ เรามาเริ่มกันเถอะ ท่าทางเธอจะอินมาก ย ยอดเลย ฉันไม่คิดเลยนะว่าการชดใช้มันจะเป็นแบบนี้น่ะ แบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวนะ เออ ฉันคิดว่าไม่ต้องหรอก เหรอ อ่ะ บาทหลวง อันที่จริงแล้ว Yarimono น่ะเป็นที่รู้จักในฐานะสาวกของพระเจ้ายังไงล่ะ พวกเขาน่ะมีหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และพระเจ้า เพราะฉะนั้นการ battle ของ Yarimono น่ะคือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในการเชื่อมต่อไปยังพระเจ้า การ battle Yarimono น่ะเป็นการส่งศรัทธาของพวกเราไปถึงเทพสีขาว แล้วมาคุยกันแค่นี้เถอะ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย ฉันทำหน้าที่เป็นผู้นำแห่งแสงชื่อว่า วิตาลิส ฉันสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดที่อยู่ในตัวเธอ บางทีเธออาจจะมีพลังแห่งแสง ฉันพร้อมแล้ว เข้ามาได้เลย เลเวลประมาณ สามสิบแปด นะครับ อ่า โอเค จัดไป พลังแห่งแสงเนี่ย เป็นการโจมตีที่รวดเร็ว เหมือนกับความเร็วแสงเลยล่ะ เธอจะรับมันได้ไหมนะ อ่ะ พุ่งชนไปก่อน เฮ้ย ไม่ตาย เปลี่ยนตัวแล้วกัน คือผมกลัวชิคาปูมันตายก่อนที่จะไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ แล้วตัวอื่นมาสู้ไปก่อนครับ โอ้โห ตายครับ แย่ละสิ เหลือชิคาปูตัวเดียวครับ โอเค ชนะได้ งั้นเราก็ใช้ท่าโกงได้ ได้เลยครับ อย่างที่คิด นายเนี่ยมีฝีมือจริงๆ เอาล่ะ ฉันจะสอน เอ่อ ท่าไม้ตายแห่งแสงให้ ตอนนี้ Yarimono ท่าแสงก็สามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ได้แล้วนะครับ ลองติดตั้งท่านี้ให้กับ Yarimono ธาตุแสง แล้วไปทดลองใช้ดูสิ แต่ว่าผมยังไม่อยากใช้ Yarimono ธาตุแสงนะครับ อ่ะ วาร์ปครับผม ไปบิ๊กซิตี้ก่อน อย่างแรกเลยก็ไป Yarimono เซ็นเตอร์ อ่า แล้วก็พอดีผมจะลองไปดู เอ่อ มากินะครับ ดูว่าเราสามารถสู้กับมากิได้หรือยังนะ ผมจำเลเวลของน้องไม่ได้นะ เลเวลห้าห้า ไม่ใกล้เคียงเลย เอ่อ เดี๋ยวลองไปดูยิมของเมืองนี้นะครับ เฮ้ย คนนี้สู้ได้เหรอ ดูเหมือนว่า Yarimono คู่หูของฉันจะไม่ค่อยได้ออกกำลัง นายเองก็เป็นเทรนเนอร์อย่างนั้นเหรอ ช่วยได้หรือเปล่าล่ะ เลเวล ยี่สิบห้า จัดไป ต้องเก็บเวลอีกหน่อย ถ้าคิดจะสู้มากินะครับ เราสู้หัวหน้ายิมนี้ได้หรือยังนะ เอาล่ะ เลเวล สามสิบห้า เราสู้ได้แล้วครับ ลุย ท่าไม้ตายของฉันน่ะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันในเวลาเดียวกัน มันสามารถ ทำ damage ได้สูงมากและป้องกันการโจมตี ยังไม่ตาย โอเค ไม่ไหวครับ ชิคกาปูเลย ใช้ท่าโกงเลย ทำได้ดีมาก ฉันจะสอนท่าไม้ตายให้นะ อ่า ตอนนี้ yarimono ไร้ธาตุก็สามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ yarimono ที่ นายมีอยู่ตอนนี้เท่านั้นนะ yarimono ที่นายจะได้รับในอนาคตก็สามารถใช้ท่านี้ได้ ยังไงก็ตามระวังในการใช้ด้วยล่ะ ถ้าอยากจะเรียนรู้ท่านี้แล้วก็ให้สลับท่ากับท่าอื่นนะ เหมือนจะวิวัฒนาการ yarimono ได้นะครับ นี่ไง โอ้โห เท่จัด หืม มีท่าดินด้วย เก้าสิบ ร้อย ถือว่าใช้ได้ เฮ้ย มีท่าน้ำแข็ง โห แม่น เจ็ดสิบ นี่ท่านี้แม่นร้อยนะครับ ชิกาปูก็โหดขึ้นเลย วาร์ปดีกว่า หมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว Central Tower ก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ ป่าแห่งการฝึกฝนเนาะ ต้องเลเวลเท่าไหร่วะจำไม่ได้ เอ่อ ไปนี่ก่อนแล้วละกันนะครับ หมู่บ้านวาโนะนะครับ น่าจะไปจาก เอ่อ เมืองท่าเรือ ใช่เปล่านะ ดูแผนที่อีกที โบสถ์ เมืองท่าเรือ เซ็นทรัล ฟาร์ม ป่าแห่งการทดสอบ เอ้ย หมู่บ้านวาโนะมันออกขวาว่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ดิ ออกขวามันไปนี่นะครับ หมู่บ้านแห่งการเริ่มต้นนะครับ หมู่บ้านวาโนะต้องลงใต้จากบิ๊กซิตี้ โอ้เวรกรรม เอาใหม่ เอาใหม่ วาร์ปใหม่ วาร์ปไปบิ๊กซิตี้แล้วลงใต้นะครับ ไปหมู่บ้านวาโนะนะครับ พวกแกเนี่ยน่ารำคาญจริงๆ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ไป เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเราต้องการผู้หญิงที่แข็งแกร่งแบบเธอ พวกเราจะช่วยฟื้นฟูยิมให้ ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแก ไม่หรอก ถ้าเกิดว่าพวกเราร่วมมือกันแล้วก็ ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเราจะให้ความช่วยเหลือกัน อย่างที่ฉันบอกไง ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกนาย ขอโทษด้วยนะ อีกนิดเดียวแท้ๆ ถ้าเกิดเธอมาด้วยแล้วก็ทุกอย่างคงเป็นไปตามแผน ถ้าเกิดเธอมาด้วยแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นไปได้ด้วยดี นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ยิมอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ย ดูเหมือนมันจะมีอีกยิมหนึ่งที่อยู่ ทางตอนเหนือของ Big City นะ อีกยิมหนึ่งที่อยู่ทางเหนือของ Big City อ๋อ ผมจำได้แล้ว คุณคุณว่ามันมียิมหนึ่งที่เราเข้าไม่ได้ครับ มาเจอกับฉันหน่อย แพ้ไฟ จัดไป ก็ยังดูไม่ค่อยแรง ใช้ท่านี้เลย เออ ท่าไม่ตาย ถนนนี่จะไปยังหมู่บ้านวาโนะ อ๋อ ถนนที่จะไปยังหมู่บ้านวาโนะพังลง แต่โชคดีมากที่สามารถเดินทางผ่านถ้ำได้ ว่ายังไงนะ นายอยากจะ battle กับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่คิดหรอกนะว่านายจะมีฝีมือน่ะ อ่ะ มา แพ้ไฟเหรอ โอ้ทีเดียวเลย อ่ะ แพ้แสง เฮ้ย วืด ไปที เรียบร้อยครับ เป็นไปไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อเลย คิดว่าฉันสู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ กลับกันต่างหากล่ะ น้อยแน่อย่าทำเป็นได้ใจไปนะ แค่ชนะครั้งเดียวเอง เอาล่ะรับนี่ไป เออ ฉันคิดว่าสำหรับการชดใช้น่ะ อ้อ แน่นอน จะเป็นเงินพันเยนหรือว่าจะเป็นการปี๊บก็ได้นะ ว่ายังไงนะ ล้อกันเล่นหรือไง คิดว่าฉันมีค่าน้อยกว่าเงินพันเยนอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ งั้นเรามาปี๊บกัน แม่ใจถึงจริงๆ ฉันคงพูดมากเกินไปสินะ แต่เธอไม่ควรดูถูกคนอื่นแบบนี้ มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเราพูดจากันอย่างเท่าเทียม หุบปากไปเลย ก่อนหน้านี้น่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นี่ ตอนนี้ฉันรู้สึกอับอายมาก นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันพูดจาแบบนั้นกับนาย ขอโทษด้วยนะ มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ อยากได้ทิชชู่ไหมล่ะ เออ ไม่เป็นไร ครั้งหน้าน่ะ ฉันจะไม่ ครั้งหน้าน่ะ ฉันจะไม่ ไม่แพ้แน่ อืม ทางไปหมู่บ้านวาโนะถล่มจริงๆครับ แล้วก็เดินไปไม่ได้ ก็คือตามที่บอกคือต้องผ่านถ้ำนะครับ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมพักแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ